เอาดิน้อง
สวัสดีครับพี่
เอามาด้วยเหรอนี้
มาด้วยมาด้วยพี่มางานนี้เหมือนกันนะ
อ๋อ มาเหมือนกันมาเหมือนกันน้องหน้าคุ้นๆเหมือนคนขายของแถวบ้านพี่เลยนะคุ้นๆมากเลยอะ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ผมเลยพี่ หมุนหมุนหน่อยสร้าง feel ก็ไม่ใช่ผมเลยพี่คนหน้าคล้ายเปล่าผมไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายอะไรแถวบ้านพี่นะ
อืมช่วงนี้ทำอะไรครับธุรกิจ
อ๋อธุรกิจผมเหรอพูดแล้วก็หาว่าโม้โม้หน่อยเลยแล้วกันผมทำธุรกิจส่งออกกับพี่ส่งออกเป็นแบบน้ำทะเลพี่จากอ่าวไทยสู่อันดามัน
โอ้
แล้ว พี่อะทำอะไรอยู่พี่ธุรกิจมีธุรกิจไหม
พี่ก็ทำหลายอย่างมีเล่นหุ้นบ้างเนอะทำอสังหาตอนนี้หุ้นก็กำลังขึ้นนะหุ้นหมาพุดเดิ้ล
ใช้ได้ใช้ได้
ชาชาชาขับรถเลยมา
ขับรถเหรออ๋อให้เด็กไปจอดแล้วเมื่อกี้ก็ อเวทาดอร์ ลัมโบกินี่อ่ะพี่ ไม่เท่าไหร่หรอกแล้วพี่ล่ะขับรถอะไรมา
รถพี่ตอนนี้พี่เพิ่งถอยมาเมื่อวานเลยเป็นโรลส์รอยตัวใหม่เป็น2ล้อ X กับเวสป้าขับนี่เพิ่งขับจอดนี่เลยเด็กเอาไปจอดไว้ให้อยู่รู้จักเวสป้าไหม X กันกับโรลส์รอยยังไม่รู้เด็
เป็นระบบสองล้ออะพี่อ่า
แล้วตกลงน้องชอบอะไรครับเนี่ย
อ๋อผมชอบขี้โม้แล้วพี่ชอบอะไรอะ
พี่ก็ ชอบเพอเจอร์ไปเรื่อยพูดไปเรื่อยเพอเจอร์ไปเรื่อยเพลินๆดี
อ้าวพวกเดียวกัน
พวกเดียวกัน
แล้ว เราต้องเดินกลับบ้านไหมวะนี่พี่
เดิน
ต้องเดินเหรอ่ะ
ไม่มีรถ
ไปไป
<laughs>